สวัสดีครับ พบกับ Channel Trader Slot วันนี้เรามาอยู่กันในเช้าวันอาทิตย์นะครับ เป็นกราฟ OTC กราฟ OTC ก็จะแตกต่างจากกราฟวันธรรมดา พอสมควรนะครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงเราก็ยังเทรดตามรูปแบบเทคนิคที่เราเรียนรู้มาเหมือนเดิมนะครับ จากกราฟวันธรรมดากราฟ OTC ก็ไม่ต่างกันครับ วันนี้เราทุนตอนนี้ก็ 116.78 นะครับ ก็เราเริ่มกันที่คู่ EU จังหวะนี้ 5 กดขึ้นนะครับ เพราะว่า กราฟเนี่ยหลุดกรอบแนวต้านด้านล่างผมขึ้นมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะสร้างแนวรับใหม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะ ไปดูคู่อื่นก่อน คู่นี้ถ้าแท่งแดงปิดบนแนวน่าสนใจนะครับ ตรงนี้ UZ กราฟกลับตัวไปแล้วนะจากแนว แต่ผมว่าจะไปรอแนวสำคัญด้านล่าง ตีแนวรอไว้แล้วตั้งแจ้งเตือนไว้นะครับ GU ก็น่าสนใจนะ น่าเข้าแท่งถัดไปนะครับ ถ้าลงมาปิดใต้แนว ผมคาลิเบตที่โดจิก็น่าจะได้นะครับ แต่กลับมาคู่ EUR USD ผมกดขึ้นนะครับ แท่งก่อนหน้าเนี่ยปิดเป็นโดจิ EG ก็เดี๋ยวลองตีแนวก่อนนะครับว่าแท่งยืนยัน ก่อนหน้าน่ากดนะครับ แต่ว่าแนวซ้อนมันเยอะไปหน่อย GU ก็ไม่กล้ากดลงนะครับ แนวซ้อนเยอะ กลับมาที่ EURUSD ก็กราฟวิ่งขึ้นนะ มีแรงขายเข้าอยู่นะครับ แต่ว่า ยังเชื่อว่ากราฟจะขึ้นต่อนะ มองว่าเป็น ตามเทรนก็ยังได้อยู่นะครับ ทะลุแนวต้านและสร้างแนวรับใหม่ วิ่งหาแนวต้านถัดไปด้านบนเลยเป็นแนวสำคัญ ออเดอร์แรกก็จบโอเคเลย สวยงามครับ ตามรูปแบบ EJ รอแท่ง ล่าสุดปิดบนแนวนะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกที GU ก็น่าสนใจนะครับ มีแนวโดจินำทางลงเคยเป็นแนวรับเก่าด้วยกราฟทะลุกลับลงมานะ เทรนยังเป็นเทรนขาลงครับ แรงขายเยอะกว่า แรงซื้อชัดเจนนะ เกิดแท่งยืนยันนะครับ แต่ว่า แท่งยืนยันเนี่ยปิด ห่างแนวต้านนะ อาจจะรอแท่งนี้นะ GU รอแท่งนี้เทสแนวแล้วปิด ใกล้แนวต้านมากกว่านี้อีกแท่งนึงนะ ขอเป็นอีกแท่งนึง แต่ก็น่ากดลงนะครับ แต่ว่าผมไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่า ปิดห่างแนวนะ แท่งก่อนหน้า แนว กราฟเล่นกับแนวพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ตีแนวแล้วกราฟเข้ามาทดสอบแล้วมีแรงซื้อเข้าอย่างนี้ก็คือ มองว่ากราฟ วันนี้โอเคเลยนะครับ ช่วงเวลานี้ 6:48 นะครับ รอแท่งนี้ปิดใต้แนว โอเค มีการปิดใต้แนวนะ เปิดแท่งใต้แนวด้วย รอขึ้น ไป reject ดีไหม ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไป reject หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ขึ้นก็อาจจะรอราคาอีกทีนึงนะครับ เหมือนว่าจะไม่ขึ้นไป reject แล้วนะ เพราะว่าราคานี่ปิด ไม่ใช่ครับ เปิดแท่งเนี่ย ชิดแนวต้านเลยนะ คือไม่มีการแบบ คือต้องลงแล้วอะ ชิดแนวต้านเลยต้องลงแล้วครับ มองว่าแท่งเขียว2แท่งก่อนหน้าเนี่ย เข้าไปทดสอบแนวต้านให้แล้วนะครับ แท่งนี้แท่งออเดอร์ก็ไม่จำเป็นต้อง รอขึ้นไป reject ก็ได้นะ เพราะว่าเปิดแท่งมาก็ อัดติดแนวต้านที่ผมตีไว้เลย แรงขายเข้าเต็มๆ ก็เกือบไปนะ แต่ว่าก็โอเคนะครับ เลือกราคาได้ดีอยู่ ก็จบออเดอร์ที่2นะ ส่วนเทรน เป็นเทรนขาลงนะครับ มองด้านซ้ายเนี่ยเคยเป็นแนวรับเก่าด้วย มีความแข็งแรงนะ ตามรูปแบบ basic Rejection เลย เดี๋ยวเรา จริงๆก็ take profit แล้วนะ ก็ อาจจะหยุดก็ได้ เดี๋ยวขอดูแนวก่อนว่ากราฟตอนนี้จะยังเล่นกับแนวอยู่หรือเปล่านะครับ อาจจะได้อีกสัก1ออเดอร์นะ แถมให้วันอาทิตย์สุดสัปดาห์ โดจินำทางขึ้นชัดเจนนะครับ EU EZ ก็วิ่งลงหาแนวต้าน แนวรับครับขออภัย แนวรับตรงนี้ แนวถูกทดสอบบ่อยเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไป ใช้ได้เลยนะครับ แนวนี้ แท่งก่อนหน้านี่ก็ปิดบนแนว แต่ว่าแท่งออเดอร์เนี่ยกระโดดแก็บ แล้วขึ้นไปสีเป็นสีเขียวเลยนะครับ ไม่ลงมาทดสอบแนวรับเลย มีเส้นกริดด้วยเลย ต้องรอดูว่าแท่งนี้ต้องปิดบนแนวอีกแท่งนึง ปิดเป็นโดจินะครับ ปิด ชิดแนวรับเลย ผมจะเข้าแท่งถัดไปนะครับ ก็จะตรงตามเงื่อนไข แต่ถ้าแท่งนี้ปิด กลางแนว กลางน้ำกลางแนว หรือว่าทะลุลงไปก็อาจจะ หยุดเทรดเลยนะครับ เพราะว่า กราฟก็อาจจะไม่เล่นกับแนวแล้ว รอดู อีก5วิสุดท้ายน่าจะจบแท่ง 30วิครับ 25 ปิดกลางน้ำกลางแนวนะ ไม่เทรดแล้วนะครับ เพราะว่าไม่เล่นกับแนวแล้ว ก็จบงานเลย Take Profit 2 ออเดอร์ติด ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ